สวัสดีครับ TOPโซล่าเซลล์อยุธยานะครับ วันนี้ TOPโซล่าเซลล์ก็ได้มาติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ ระบบ On off grid hybrid นะครับ ขนาด 10 กิโลวัตต์นะครับ นะอินเวอร์เตอร์เป็นของ Deye นะครับ ขนาด 10 กิโลวัตต์ single phase นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ของ ฟอสเฟตนะครับ ขนาด 300 แอมป์นะครับ BMS เป็นของJK นะครับ เป็นเมนูภาษาไทยนะครับ ตัวนี้เป็นเมนูภาษาไทยนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง test ระบบนะครับ นะฮะ ตอนนี้นะครับ เราปิดไฟการไฟฟ้านะครับ แล้วก็ test ระบบนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาโดยประมาณนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งนะเวลานะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณบ่าย 3 โมงนะครับ ก็ผลิตไฟได้ประมาณ 2,400 วัตต์นะครับนะฮะตอนนี้โหลดเปิดแอร์อยู่ที่ 2,000 ถึง 3,000 วัตต์นะครับนะฮะ ตัวนี้ก็เป็น เบรกเกอร์ของ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ2 string นะครับ ตัวนี้เป็น ATS นะครับ ตัวนี้เป็น Sino Timer นะครับ ก็ AC เข้า AC ออกนะครับ ตอนนี้ test นะครับ เปิดแอร์นะครับ ตัวนี้เป็นขนาด 12,000 BTU นะครับ กับอีก ห้องนี้นะครับ ห้องนี้ก็เป็น 12,000 BTU นะครับ นะ แล้วก็ไฟรอบบ้านนะครับ บ้านลูกค้าเป็น บ้านไม้เก่านะครับ ก็คือระบบไฟนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ยุ่งยากพอสมควรนะครับ ว่าใครในพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็ลูกค้าไม่มีพื้นที่ติดตั้งนะครับ ก็ ที่เป็นไม้นะครับ ลูกค้าก็ไม่อยากให้ไปติดตั้งนะครับ ก็อยากให้ติดตั้งในพื้นที่โล่งนะครับ ทางเราก็ได้ทำ rack นะครับ นะ ทำ rack นะครับ แล้วก็ประกอบชุดอินเวอร์เตอร์เข้าไปใน rack นะครับ ก่อนที่จะแขวนนะครับ ใน ช่องระบายลมของทางบ้านลูกค้านะครับ บ้านลูกค้าเป็นไม้ทั้งหลังครับนะฮะระบบไฟก็ ไม่ผ่านเบรกเกอร์สักตัวนะครับ มีการต่อ neutral line แล้วก็ ต่อกันออกไปโดยใช้เบรกเกอร์ตัวเดียวนะครับ ทางเราก็ทำการแยกโหลดนะครับ ให้หมดทั้งหลังเลยนะครับ นะฮะ ครับก็หากใคร สนใจการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ก็โทรเข้ามาที่เบอร์โทร 080-651-1686 นะครับ เบอร์โทร 080-651-1686 นะครับ ID Line TOP 230128 ครับ ID Line TOP 230128 ครับ